อยากนิพพาน นิพพานแปลว่าดับเย็น ดับอะไร ดับการปรุงแต่ง ปรุงแต่งในขันธ์ห้า นี่ขันธ์ห้าเมื่อมันเกิดปรากฏแล้วมันปรุงอยู่แล้ว นี่มันมันปรุงแต่งเราก็แค่มายอมรับว่าเอออะไรที่เกิดปรากฏมันไม่เที่ยง เออแล้วมันไม่เที่ยงคือแบบไหน
อืม
เออมันแปรปรวนนะ ตากระทบหูได้ยิน เออมันแค่ผัสสะแดนเกิดนะ แล้วถ้าเราจะไปหลงไปยึดมันนะ เออยึดอะไร รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณไปตั้งตรงรูปก็รู้เรื่องรูป แล้วมันก็ไปยึด อ่ามันก็เกิดความทุกข์ พอเราไปจดจ่อมากๆ เราก็เห็นความทุกข์ของใจ เราไปเห็นทุกข์ของกายที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลง พอเห็นทุกข์เห็นโทษมากๆ มันก็รู้นะว่าถ้าคิดต่อจดจ่อ ยังไงมันก็ต้องแตกสลายเสื่อมไปเป็นธรรมดา พอเรายอมรับบ่อยๆ ไอ้ที่เราไปปรุงเรื่องมันมันทุกข์ มันทารุณโหดร้ายในจิตใจ มันก็จาง มันก็คลายความยึดมั่นถือมั่น มันก็เห็นการดับการเย็น มันก็ทำโอ้ มันต้องมีความรู้ มีความเข้าใจ ลงมือทำความผิดพลาดเกิดขึ้น แต่เราก็ได้บทเรียนจากความผิดพลาดซ้ำๆๆในที่สุดญาณทัศนะ มันก็เขาเรียกว่าสะอาด ญาณวิมุตติหลุดออกจากขันธ์ห้าความยึดมั่นถือมั่นได้ ก็เห็นความโปร่ง ความเบา ความว่างจากการปรุงแต่ง ก็จะมีความเข้าใจ โอ้นิพพานมันไม่ใช่เรื่องยาก